ขึ้นมาอีกตัวครับ ตัวนี้เป็น Ginrin นะครับ โอ้โหดำดุมากๆครับ ตัดกับผิวที่ขาวเนี่ย ขาวในขาวจริงๆเลยนะครับ แล้วคุณภาพดำนี่เหลือเกินเหลือกินดีครับดูนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสาย Ginrin ที่สวยงามมากนะครับดำขึ้นมาแบบแทบจะ finish เลยนะครับ เดี๋ยวรอดำที่กระโหลกนะครับ ที่จะผ่าหน้า ดำแบบ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่น่าจะประมาณ30ต้นๆ33 34 เซนโดยประมาณนะครับ34 เซน โอ้ดำดีมากแล้วก็ขาวดูผิวนะครับ บนลำตัวนะหัวอาจต้องเคลียร์อีกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าคุณภาพโดยรวมเนี่ยแบบ สวยงามครับตัวนี้ครับ จากวันนี้ไปเนี่ยกว่าจะถึงงาน TNPA ไม่แน่นะครับตัวนี้ผมอาจจะ แยกออกมาคอนแล้วก็ทำการส่งร่วมงานในรุ่น 35 BU นะครับ ตอนนี้เขา 34 นะครับ น่าจะ full size ด้วยซ้ำไปนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดอยากนำไปเลี้ยงนะครับ Ginrin ShiroUtsuri สวยๆแบบนี้นะครับ เอาลงคู่บ่อได้เลยนะฮะ เดี๋ยวหลังไมค์มาหาผมได้เลยนะครับ ทำราคาตัวเลขน่ารักน่ารักให้นะครับ โอ้สวยงามครับ ดูนะครับดำตัดกับขาวนะครับ สวยงามมาก ดูตรงข้อหางนะครับโอโดเมะครับ สลับซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้คือรอดำผ่าหน้าอย่างเดียวนะครับ มันจะ complete มากเลย มาใครจะนำไปเลี้ยงก็ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมดูอีกประมาณ 15 วันเนี่ย อยู่ในช่วงตัดสินใจนำ ส่งโรงงานประกวดที่ แจ้งวัฒนะได้เลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ